สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex วันนี้นะครับเราจะมาติวเข้มการบริหารเงินในพอร์ตกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการบริหารเงินในพอร์ตอย่างไร เราควรจะออกหลอตเท่าไหร่ด้วยจำนวนเงินทุนเท่านี้นะครับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์มีวิธีการประเมินอย่างไรคาดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นคำตอบกับทุกท่านนะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ Facebook YouTube TikTok ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะฮะเป็นคำนวณกั้นใจนิดนึงฮะมันอาจจะเป็นคณิตศาสตร์นิดนึงแต่ว่ารับรองได้ว่ามีประโยชน์ในการเทรดอย่างแน่นอนก็อดทนกันนิดนึงนะครับมันจะน่าเบื่อหน่อยโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับผมติวเข้มครับวันนี้มาโอเคความสำคัญของการบริหารเงินทำไมเราต้องบริหารเงินด้วยหนึ่งเนี่ยมันเป็นการปกป้องเงินทุนหรือเงินในพอร์ตของเราเป็นการทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยไม่สูญเสียไปด้วยอารมณ์ในการเทรดอย่างมีเหตุผลนั่นเองนะครับหากไม่มีการบริหารความเสี่ยงนะครับการเข้าเทรดเนี่ยก็ไม่ต่างจากการเล่นพนันเราใช้อารมณ์ในการเทรดเกินไปออกเท่านั้นเท่านี้ตามอารมณ์หัวร้อนหน่อยก็ออกเยอะไม่ได้คำนวณก่อนที่จะออกหลอตเพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมีความสำคัญ3เนี่ยเป็นการรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบที่เราคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นการประกาศการปรับอัตราดอกเบี้ย FOMC Non-Farm Payroll Fed Chair Powell Speak อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนที่สูงนะครับถ้าเราบริหารเงินไว้ยังไงพอร์ตก็ปลอดภัยแล้วก็การบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนในการเทรดทุกๆ ครั้งเป็นนักเทรดต้องมีแผนในการเทรดนักเทรดมืออาชีพทุกคนต้องมีแผนในการเทรดถ้าเราไม่มีแผนในการเทรดมันก็จะเป็นการสุ่มเดาแล้วก็ไปคาดหวังกับตลาดมันก็จะเป็นการใช้ดวงมากกว่าการคำนวณนั่นเองนะครับนี่คือความสำคัญของการบริหารเงินในพอร์ตจะเป็นเทรดเดอร์ต้องรู้จักวางแผนก่อนผมย้ำตรงนี้มากเลยนะครับทีนี้ตัวแปรหลักในการบริหารเงินเนี่ยมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับตัวแปรแรกครับ ตัวแปรแรกเนี่ยก็คือ capital นะฮะก็คือเงินทุนของท่านว่าท่านมีเงินทุนในการใช้เทรดเนี่ยเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างก็100เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ2ฮะ risk percent อันนี้คือความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่น 5% ของเงินในพอร์ตแบบนี้เป็นต้นนะครับ 5% ของเงินในพอร์ต100เหรียญก็คือ5เหรียญนั่นเองนะครับตัวแปรที่3ครับ leverage คืออะไรมันก็คืออัตราทดที่ใช้ในการเทรดนั่นเองนะครับ Forex เนี่ยเราเทรดกันเป็นหลอตเป็นแบบระดับเยอะมากเป็นแบบแสนเหรียญเลยนะครับ1หลอตเนี่ยก็คือประมาณแสนเหรียญนะครับถือว่าเยอะมากและเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยตัว leverage เป็นอัตราทดให้เราสามารถเทรดได้ให้เราเข้าหลอตได้เข้าออเดอร์ได้เดี๋ยวความสำคัญของ leverage ผมจะสอนใน step ต่อๆไป4ฮะ lot size แน่นอนครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับว่าท่านเนี่ยจะออกหลอตเท่าไหร่ดูที่ตรงนี้นะครับก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับเช่น 0.01 หลอต 0.02 หลอตอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแปรที่ 4 นะฮะ อันนี้สำคัญมากเลยครับ stop loss ระยะการวางจุด stop loss นะครับ จุดขาดทุน ยกตัวอย่างเช่น วาง SL ไว้สัก 500 จุด stop loss ตัวย่อคือตัว SL จะเป็นเทรดเดอร์ยังไงก็ต้องรู้จักการ SL ต้องยอมแพ้ให้เป็นนะฮะ มันไม่มีระบบเทรดไหนที่จะชนะ 100%มันจะต้องมีจังหวะที่เราแพ้ และจังหวะที่เราแพ้นั้น เราก็ต้องยอม stop loss เพราะฉะนั้น stop loss จึงเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับ ตัวแปรหลักในการบริหารเงินมีอะไรบ้างครับ มีเงินทุน มีความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ มีตัว leverage ที่ใช้หลอตที่เราออก และก็ระยะ stop loss นะครับผม โอเค นี่สำคัญนะครับ อ่ะ มาดูกันครับว่าเราสามารถออกหลอตได้สูงสุดเท่าไหร่ สมมุติเรามีเงินเท่านี้ มีเงินอยู่เท่านี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะออกหลอตสูงสุดได้เท่าไหร่ มีวิธีการคำนวณอย่างไรก็ใช้สูตรนี้เลยครับ สูตรในการคำนวณครับ maximum lot maximum lot จะเท่ากับตัว margin คูณด้วย leverage หารด้วยประเภทของ lot margin คืออะไรครับ margin ก็คือเงินทุนคงเหลือในพอร์ต เวลาเราเข้าออเดอร์แล้วเนี่ย เราจะมีตัว free margin หรือตัว margin เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ให้ดูที่ตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยมีเงินพอเทรดหรือเปล่า มีเงินคงเหลือเท่าไหร่ ใช้หลักประกันไปเท่าไหร่ในการเทรด เพราะฉะนั้น margin ก็คือเป็นตัวเอาไว้คำนวณ แล้วก็ตัว leverage อย่างที่บอกเมื่อกี้คือตัวอัตราทดนะครับ1ต่อ100 1ต่อ200 1ต่อ300 1ต่อ888 แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประเภทของหลอตหรือว่าประเภทของบัญชี ก็บัญชีจะมีมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Standard บัญชี Pro บัญชี Raw Spread บัญชี Zero Spread โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้เป็นบัญชี Standard กันนะครับ จะให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 100,000 ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเอาตามนี้เลยนะครับ นี่คือสูตรในการคำนวณการออกหลอตได้สูงสุดไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างนะฮะ สมมุตินะครับ อันนี้เป็นนามสมมุตินะครับ นาย A มีเงินอยู่ในพอร์ต 300 เหรียญ เลือกใช้ leverage 1ต่อ100 เติมเงินในพอร์ต100 300 เหรียญหมื่นกว่าบาท แล้วก็ใช้ leverage 1ต่อ100 เป็นบัญชี standard บัญชีพื้นฐานเลย คำถามก็คือนาย A สามารถออกหลอตได้สูงสุดเท่าไหร่ โอเค ไปคำนวณกันเลยครับ จับสูตรเมื่อกี้ใส่ลงไปฮะ maximum lot จะเท่ากับตัว margin นะครับก็คือเงินคงเหลือ คูณด้วย leverage เลยครับ แล้วก็หารด้วยประเภทของบัญชี จะเท่ากับ margin ก็คือเงินที่เหลือสมมติยังไม่ได้ออกไม้เลย ถ้ายังไม่ได้ออกไม้ margin จะเท่ากับเงินในพอร์ตของเราเลยคือ 300 เหรียญ แต่ถ้าเราออกไม้ไปแล้ว margin เราจะไม่ใช่ 300 เหรียญ มันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราขาดทุน 50 เหรียญเนี่ย margin เราก็จะเหลือ 250 เพราะฉะนั้นดูตรง margin ด้วย ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเรามี 300 เหรียญแล้วเราออกไป 1 ไม้ และเราสามารถเพิ่มไม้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 จนมันเป็นหลอตครบแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องดูที่ตัว margin เงินคงเหลือด้วยนะครับ คูณด้วย leverage ที่ใช้นะครับก็คือ 1 ต่อ 100 นะฮะ แล้วก็ตัวเงิน 300 เหรียญหารด้วยประเภทของบัญชีนาย A ใช้เป็นบัญชี Standard ก็อยู่ที่ 100,000 นะฮะ เราก็มาเครื่องคิดเลขกันนิดนึงนะครับ 300 คูณ100 หาร 100,000นะครับ คณิตคิดในใจก็ได้ฮะ0ตัด0ตัด0โอเคครับ0ตัด0ตัด0ตัด0นะครับ3ต่อ10 ก็ 0.3 หลอตประมาณนี้ แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีบวกลบเล็กน้อย อาจจะเป็น 0.32 บ้าง หรือไม่ก็เป็น 0.28 บ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเทรดคู่สกุลเงินอะไรนะฮะ อย่างเทรด GJ มันก็อาจจะไม่เท่ากับ EU แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีมูลค่าของ pip ที่ไม่เท่ากัน pip value ก็คือ 1 จุดแต่คิดเป็นกี่เหรียญใน A มีเงิน 300 เหรียญใช้ leverage 1 ต่อ 100 เพราะฉะนั้นออกหลอตได้สูงสุด 0.3 หลอตสมมติออกไปแล้วไม้หนึ่ง 0.3 หลอตปึ้งเลย ก็ไม่สามารถที่จะออกไม้เพิ่มได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า not enough money แสดงว่าเงินในพอร์ตเราไม่พอ ทีนี้ถ้าเงินในพอร์ตเราไม่พอจะมีวิธีการแก้อย่างไรก็มี 2 วิธีครับ วิธีแรกง่ายสุดก็คือเติมเงินในพอร์ตเข้าไป อาจจะเติมอีก 200 เหรียญเป็น 500 เหรียญแบบนี้ แล้วเอามาคูณกับตัว leverage ก็จะสามารถที่จะออกหลอตได้มากขึ้น เพราะว่าตัวคูณจะเป็น 500 ใช่ไหมครับ 500 เหรียญคูณกับ leverage 100 แล้วก็หารแสน0ตัด0แล้วก็0ตัด0นะครับก็จะเป็น 0.5 หลอตอ่ะแบบนี้ อันนี้กรณีเติมเงินเพิ่มเข้าไป อีกกรณีหนึ่งนะครับข้อที่ 2 เงินทุนเรามีจำกัด อยากได้เงินเท่าเดิมแค่ 300 เนี่ยแต่อยากออกหลอตได้มากกว่า 0.3 ทำอย่างไรครับ ปรับ leverage ขึ้น อาจจะเป็น leverage เป็น 1 ต่อ 200 แบบนี้เป็นต้นนะครับพอ 1 ต่อ 200 ปุ๊บ ตัวแปรตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนจาก 100 ก็จะเป็น 200 อ่ะคณิตคิดในใจครับ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 3 2 6 มาเป็น 6 ต่อ 10 ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถออกหลอตได้ 0.6 หลอตแบบนี้เป็นต้น เงินทุนเท่าเดิม แต่สามารถออกหลอตได้มากขึ้น นี่คือตัวของ leverage เป็นตัวช่วยในการออกหลอตกำไรขาดทุนไม่เกี่ยว ตรงนี้มีคนถามผมเยอะมากเลยครับว่าเอ้ยจานเวลาเราปรับตัว leverage เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อได้กำไรมากได้กำไรน้อยหรือเปล่าบอกเลยครับไม่เกี่ยว ถ้าเราออกหลอตเท่ากัน คู่สกุลเงินเดียวกันกำไรขาดทุนก็ต้องเท่ากัน ตัว leverage เนี่ยจะเป็นตัวแปรแค่เปลี่ยนว่าเราออกหลอตได้มากน้อยแค่นั้นเองไม่ได้หมายความว่าเราจะกำไรเยอะกว่ากำไรน้อยกว่าไม่เกี่ยว ทีนี้อาจจะต้องดูเรื่องของบัญชีเทรดด้วยนะครับ ถ้าท่านใช้เป็นบัญชีเซนบัญชีที่เล็กกว่า standard lot ก็อาจจะเปลี่ยนจาก 0.6 มันก็อาจจะเป็น 6 หลอตอะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่ากำไรเวลาเทรดแล้วมันก็จะเท่ากันปัดศูนย์ขึ้นไปตัวหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเรื่องของบัญชีเทรดด้วยนะตัวนี้เนาะโอเคครับนี่คือสูตรในการคำนวณการออกหลอตได้สูงสุดเอา margin เงินคงเหลือในพอร์ตคูณด้วยตัว leverage เลยแล้วก็หารด้วย 100,000 อยู่ที่ประเภทของบัญชีด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับคู่สกุลเงินที่ท่านเทรดด้วยเนาะอันนี้สูตรแรกครับผมต่อไปครับวิธีการคำนวณกำไรขาดทุน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเวลาเราเทรดแล้วเนี่ยเราจะกำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่มีวิธีการคำนวณอย่างไรสูตรนี้เลยครับผมปั๊บเข้าไปนะครับสูตรในการคำนวณนะครับกำไรขาดทุนจะเท่ากับ lot size ที่เราออกคูณด้วยตัวจุดถูกทางหรือว่าผิดทางไปกี่จุดแล้วก็คูณด้วยค่า pip value pip value คืออะไรครับ pip value คือมูลค่าของจุดว่า 1 จุดเนี่ยคิดเป็นกี่เหรียญซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ได้นะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ pip value เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมปักไว้ตรงนี้นะครับรูปตัว i เนี่ยก็สามารถคลิกไปดูได้นะครับเรื่องของ pip value สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์โอเค จำนวนจุดนะครับ 200 จุด 300 จุด lot size คือจำนวนหลอตที่เราออก เราก็เอาสูตรนี้เนี่ยมาคำนวณเลยครับ ยกตัวอย่างเลยปั๊บนะฮะเหมือนเดิมครับนาย A อีกแล้วนาย A เปิดคำสั่ง buy EU ด้วยจำนวนหลอต 0.86 หลอต แล้วราคาขึ้นไปถูกทางนะฮะราคาขึ้นไปถูกทางเนี่ย500 จุดคำถามก็คือนาย A เนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่เอามาเข้าสูตรเลยครับผมโอเคครับสูตรในการคำนวณก็คือเอา lot size คูณด้วยจำนวนจุดแล้วก็คูณด้วยค่า pip value pip value ส่วนใหญ่แล้วค่าจะเท่ากับ 1 ส่วนใหญ่นะครับบางตัวอย่างเช่น UJ หรือว่า GJ อะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่ 1 อาจจะเป็น 0.89 0.98 มันก็จะมีการคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับสามารถไปตรวจเช็คได้ในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์นะครับแต่เฉลี่ยแล้วมันก็จะประมาณ 1 ในหน่วยจุดมันก็จะได้เป็น 0.86 คูณ 500 เข้าไปแล้วก็คูณด้วย 1 จะออกมาเป็นตัวนี้ 430 นะครับอันนี้คำนวณมันเรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณถูกหรือเปล่า 0.86 คูณ 500 มันก็จะเท่ากับ 430 เหรียญ ดังนั้นเนี่ยนาย A สามารถทำกำไรได้ 430 เหรียญออกหลอตไป 0.86 หลอตถูกทาง 500 จุดแบบนี้เป็นต้น ถ้าผิดทางก็ใช้สูตรนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สมมุติ buy EU เข้าไป 0.86 หลอตเหมือนกัน แต่คราวนี้ราคามันลงเข้าผิดทาง นึกออกไหมฮะ แล้วก็เราก็จะเสียเงินเท่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 430 เหรียญนะครับ นี่คือวิธีการคำนวณกำไรขาดทุนใช้สูตรนี้เลยครับผม Profit หรือว่า loss จะเท่ากับ lot size คูณจุด แล้วก็คูณด้วยค่า pip value นะครับนี่คือสูตรวันนี้มาติวเข้มนะครับ อาจจะเป็นคณิตนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าใครมีสมุดปากกาก็นำมาจดได้นะครับ เดี๋ยวลืม อันนี้จะเป็นการคำนวณแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ต่อไปฮะ ประเด็นก็คือเรารู้แล้วว่าเราควรจะออกหลอตสูงสุดได้เท่าไหร่ กำไรขาดทุนมีการคิดอย่างไร แล้วเราควรจะออกหลอตเท่าไหร่ดีล่ะ นี่คือเป็นคำถามที่ผมเจอเยอะมากๆเลยนะครับ อาจารย์ครับมีเงินเท่านี้ออกหลอตได้เท่าไหร่ มีเงินเท่านั้นออกหลอตได้เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมดีใช้สูตรนี้เลยครับ สูตรในการคำนวณ lot size lot size จะเท่ากับตัว balance balance คืออะไรครับ ก็คือเงินที่ท่านเติมมาในพอร์ตนั่นเองนะครับ ตรงคำว่า balance เลยว่ามีเงินเท่าไหร่ คูณด้วยตัว risk percent risk percent คืออะไรครับ มันก็คือเป็นความเสี่ยงที่แต่ละท่านเนี่ยสามารถยอมรับได้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ละคนเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน ที่ผมแนะนำก็คือ 5% ถึง 10% เมื่อเทียบกับเงินในพอร์ต ซึ่งตรงนี้แต่ละคนจะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ หารด้วย stop loss point ก็คือจุด stop loss จะออก lot size ได้ ต้องมีจุด stop loss เพราะว่าจุด stop loss เป็นตัวแปรในการคำนวณ lot size ที่เราควรจะออกนั่นเอง มี balance ใช่ไหมครับ เงินในพอร์ต มีความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ มีระยะ stop loss ถึงจะเป็น lot size ที่เราควรจะออกไปดูตัวอย่างกันครับ มานาย A อีกแล้วนาย A ฮะมีเงินอยู่ในพอร์ต 2,500 เหรียญนะครับ นี่มีตังค์รับความเสี่ยงได้ 5%ของเงินในพอร์ต ต้องการเทรดคู่ EU EUR USD วางแผน stop loss ไว้ที่ 500 จุดคำถามก็คือนาย A ควรจะออก lot size เท่าไหร่ โจทย์ก็คือมีเงินอยู่ในพอร์ต 250 เหรียญ รับความเสี่ยงได้ 5%วางแผน stop loss ที่ 500 จุด ควรจะออก lot size เท่าไหร่ดี ก็เอามาใส่สูตรเมื่อกี้เลยครับ lot size เท่ากับจำนวน balance balance ตรงนี้คือเงินในพอร์ตก็คือ 250 เหรียญ คูณด้วย risk เปอร์เซ็นต์ก็คือ 5% 5%ของ 250 เหรียญ คิดเป็นตัวเลขก็เป็น 0.05 ก็ได้นะครับ อันนี้เต็ม 1 1 ก็คือ 100% 0.05 ก็คือ 5%หารด้วย stop loss point ก็คือวางแผน stop loss คู่นี้ไว้ตรงไหนนะครับ ในโจทย์นี้คือ 500 จุด วางแผน SL ไว้เรียบร้อยนำมาหารเลยครับ ก็จะเป็น balance 2,500 คูณด้วยความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หารด้วย 500 จุดจะเป็น lot size ที่เราควรจะออกจัดไปฮะ คณิตคิดในใจนะครับ 5ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ 5 ใช่ไหม5 5 25 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น 5 5 คูณ 0.05 ก็เป็น 0.25 พอดี 0.25 หลอตก็จะเป็น lot size ที่นาย A ควรจะออก นี่คือวิธีการคำนวณ lot size จะสังเกตได้ว่าตัวแปรสำคัญในการที่เราจะออกก็คือระยะ stop loss กับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ว่าท่านเนี่ยรับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเงินในพอร์ต โอเค อันนี้ก็จะรับความเสี่ยงได้น้อย ถ้ารับความเสี่ยงได้มากล่ะ ยกตัวอย่างเช่น รับความเสี่ยงได้เป็น 8% อย่างเงี้ย 8% ก็จะเป็น 0.08 ใช่ไหมครับ นาย A เนี่ยรับความเสี่ยงได้มากขึ้น ก็หลอตที่ออกมันก็ต้องมากขึ้นนะฮะ 2,500 คูณด้วย 0.08 แล้วก็หารด้วย 500 จุด มันก็จะเป็น 0.4 0.40 หลอตกรณีที่นาย A รับความเสี่ยงได้ 8% วิธีการคิดคำนวณว่า lot size ที่เราควรจะออกมีวิธีการคิดอย่างไร ใช้สูตรนี้ครับผม balance คูณ risk เปอร์เซ็นต์หารด้วย stop loss point สูตรนี้จดไว้เลยครับสำคัญมากๆนะฮะ ถ้าเรามีสูตรเนี้ย อันนี้เป็นสูตรที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ผมใช้สูตรนี้ในการออกหลอตเสมอ เพราะว่าการที่จะใช้สูตรนี้ได้เนี่ย เราต้องมีการวางแผน stop loss ก่อน ถ้าไม่มีการวางแผน stop loss มันก็จะเป็นการเทรดเชิงอารมณ์ ไม่มีระบบเทรดในการเทรดที่ชัดเจน แล้วก็มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ อารมณ์อยากจะเอาคืน พออยากจะเอาคืนแล้วก็ใส่หลอตหนักอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้วางแผนในการเทรด มันจะถือว่าเป็นการคาดเดาซะมากกว่า ต้องอยู่ในการคำนวณ 500 จุด ความเสี่ยงที่ยอมรับได้เงินทุนนี่สำคัญนะครับ จดไว้เลยฮะ ต่อไปครับ ผมจะแถมตรงนี้ให้อีกนิดหน่อยนะครับ เป็นตารางเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุน กับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเทรดแล้วได้ทุนคืน สมมุติว่านายเอกแล้วมีเงินอยู่ 100 เหรียญ 100 เหรียญและเทรดเสีย 10% ของ 100 เหรียญก็คือ 10 เหรียญ 100 เหรียญลบ 10 เหรียญก็จะเป็น 90 เหรียญ ถ้าไม้แรกเราเทรดไปปุ๊บเราเสียเลยนะฮะ 10 เหรียญ เหลือเงินอยู่ 90 เหรียญ การที่เงิน 90 เหรียญจะเทรดให้ได้เปอร์เซ็นต์กลับไปเท่าทุนเดิม เราต้อง up ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็น 11% เราต้องเสี่ยงถึง 61% นะครับถึงที่จะได้เงินทุนคืน อันนี้สำคัญนะครับ ตารางนี้สำคัญมากเลยครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราเสียน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองไปดูในตัวเลขที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับ เช่นแบบ 60% แบบนี้นะครับ สมมุติเราเสียเงิน 60% จากเงิน 100 เหรียญเหลือ 60 เหรียญ การที่จะทำให้ 60 เหรียญกลับไปสู่ 100 เหรียญได้ เราต้องทำ profit ให้ได้ 150% เลยซึ่งจะเป็นเรื่องยาก ทำไมผมถึงเอาตารางนี้มาให้ทุกท่านดูครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบความเสี่ยงที่ท่านจะยอมรับได้ ว่าท่านรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเสียจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเสียจริงแล้วเราต้องเทรดให้ได้ระดับเปอร์เซ็นต์เท่านี้เลยนะ ถึงจะคืนทุนไม่ได้กำไรนะครับ ถึงจะคืนทุน เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่า30% 40% ยอมรับความเสี่ยงได้ ลองดูตารางนี้ ถ้าท่านเสี่ยง 40% ดันเสียไม้แรก ท่านก็ต้องเทรดให้ได้ผลตอบแทน 67% ถึงจะเท่ากับเงินทุนที่ท่านเติมมาในพอร์ต เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ด้วย ความเสี่ยงที่ผมแนะนำก็ประมาณสัก 10% นะครับ ต่ำกว่า 10% ประมาณเนี้ยผมเป็นคนรับความเสี่ยงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนด้วยนะครับ ถ้ามีเงินน้อยอย่างเช่น 30 เหรียญเนี่ยก็อาจที่จะรับความเสี่ยงได้มาก เช่นแบบ 50% เลย 50% ของ 30 เหรียญก็คือ 15 เหรียญนะตรงนี้ก็อาจจะทำได้นะครับในกรณีที่พอร์ตน้อยๆยังไม่ได้เติบโต แต่ว่าถ้าพอร์ตท่านเติบโตแล้วมีอยู่แบบหมื่นเหรียญเลยแบบเนี้ยท่านจะเทรดแบบโอ้โหเสี่ยง 50% มันก็น่ากลัวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดความเสี่ยงลงมาด้วย ก็อาจจะเป็นสัก 2% 3% อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ากรณีที่ผิดทางแล้วเสียเนี่ยแล้วเราต้องเสี่ยงใหม่ในการเทรดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ทุนคืน มันต้องทำผลตอบแทนให้ได้เยอะ หรืออาจจะต้องเทรดหลายครั้งหน่อยกว่าที่จะเท่าทุน ตรงนี้ก็นำไปประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับผมโอเคครับ วันนี้เรามาติวเข้มกันเรื่องของการบริหารเงินกันนะครับ อาจจะเป็นคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ ท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ สูตรก็คาดว่าไม่น่ายาก น่าจะพอจำได้อยู่ ถือว่าเป็นพื้นฐานของการเทรดเลย เพราะว่าความสำคัญของการบริหารเงินอย่างที่ผมบอกไปก็คือ มันจะเป็นการปกป้องเงินทุน เราจะได้ไม่ล้างพอร์ต วางแผนในการเทรดทุกครั้ง เวลาเกิดสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึง เราจะได้รับมือได้ เป็นการเทรดด้วยระบบมีจุดเข้า แล้วก็มีจุดออก มีกรณีที่เลวร้ายที่สุดแบบนี้นะครับ เทรดอย่างไรก็ปลอดภัย เป็นการวางแผนให้แบบมีระบบมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ช่วยในการลดเรื่องของการใช้อารมณ์ลงนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ อย่างหนึ่งเลยในการเทรด Forex นะครับผมไม่ใช่ Forex อย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีทองคำน้ำมันหุ้น อะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วจะต้องมีการบริหารเงินทั้งสิ้นนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มก็อาจจะมีการบริหารเงินทุนที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับนักเทรดเดอร์โดยใช้ MetaTrader 4 MetaTrader 5 ก็ใช้วิธีนี้ในการคำนวณ โอเคครับ วันนี้ไว้ประมาณเท่านี้มาติวเข้มการบริหารเงินในพอร์ต หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ Facebook YouTube TikTok วันนี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามมาตอบให้สำหรับวันนี้ไว้ประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมครูแบงค์ครูพิเศษสอน Forex สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มันจะจบแต่เพียงเท่านี้ได้อย่างไร ลูกศิษย์ครูแบงค์เราจะปล่อยผ่านไม่ได้นะครับ ฝากการบ้านให้ไปกับทุกท่านนะครับ เอาไว้ฝึกคำนวณในการที่จะออก lot size ในการเทรดจะได้เทรดเก่งขึ้นเนาะโอเค การบ้านข้อ 1 ครับผมนาย A เปิดคำสั่ง sell คู่เงิน EUR USD ด้วยจำนวน 0.33 หลอตแล้วราคาขึ้นไปจากจุดเดิม 450 จุด คำถามก็คือนาย A จะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ กำหนดให้ค่า pip value เท่ากับ 1 นะครับ ตัวนี้ก็ไปคำนวณได้เลยนะครับ ถ้าใครลืมสูตรก็ย้อนวิดีโอที่ผมสอนไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งการบ้านใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้เลยนะครับ อันนี้คือการบ้านแรกครับผม ห้ามลอกกันนะฮะ ข้อที่ 2 ครับ มาข้อที่ 2 นะครับนาย B มีเงินอยู่ในพอร์ต 3,400 เหรียญ รับความเสี่ยงได้ 2%ต้องการเทรดคู่เงิน UJ วางแผน stop loss ไว้ที่ 400 จุด คำถามก็คือนาย B ควรจะต้องออก lot size เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับความเสี่ยง 2% นะครับผมก็คำนวณแล้วก็ตอบลงมาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ อย่าลอกกันนะครับ เอาไว้ฝึกในการเทรดเนาะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยถ้าเราได้ลงมือทำแล้ว เราจะจำได้ถ้าฟังอย่างเดียวแล้วนานๆไปอาจจะลืม แต่ถ้าได้ลองลงมือทำแล้วจะจำได้นานมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นการบ้านสำหรับทุกท่านก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ทำการบ้านนะครับ ขอให้พอร์ตโตๆเนาะรวยๆนะครับ พอร์ตฟ้าๆถอนเงินได้ทุกเดือนนะครับ ผมสาธุนะครับโอเคครับ ไปของจริงแล้วสำหรับผมครูแบงค์ครูพิเศษสอน Forex ขอให้ทุกท่านกำไรกันเยอะๆครับผม